แอบถามพ่อเซียนอุดรให้หัน่อย
คร บสวัสดีครับพี่ท่านครับผมมาคุยกันหลังลาวออก คือสรุป ผลลาวออก ผลลาวพัฒนาออกกันนะครับ บนนะครับผมบน6ตัว729 838 729 838กันครับผม3ตัวบนตัดออกมา838นะครับ3ตัวบน838ล่าง98นะครับผม98พารวยนะครับผมบอกชื่อช่องกันนะครับ ใครโชคดียกมือขึ้นนะครับวันนี้
มื้อนี้คนไปเฮ็ด
ลาวพัฒนาใครโชคดีใครวิ่ง3กับ8กับ9วันนี้รับเงินนอนอกันนะครับผม โชคดีดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับผม ขอให้ FC กัน เอาไปเสี่ยงโชคกันต่องวดด้วยพี่น้องมาสรุปกันนะครับผม ว่าทั้ง7สำนักสำนักใดเข้าบ้างกันนะครับ สำนักใดจะเข้าบ้าง เราค่อยตามกันต่องวดกันนะครับ นี่ครับขยับมาด้านนี้นิดหนึ่งนะครับผม
เอานี่
ขยับขึ้นมาด้านนี้นิดหนึ่ง
ข้อยบ่คือบ่เห็นเจ้าลงปู่สมบูรณ์
นะครับผม มาดูกันนะครับผมสำนักแรก ให้มาก่อนใคร นี่ครับผม อ้าวพ่อแหล่คนนอนนากันนะครับพ่อแหล่คนนาคนที่ไม่เคยผิดพลาด ก็ว่าได้ครับผม วิ่งบน3กับ8กอดคอกันมา3 8 8 3ครับผมกอดคอกันมาวิ่งบน3กับ8เด่นที่3เข้ามาด้วยกันกอดคอกันมาให้เน้นที่3 8 30แล้วก็1383นะครับผม ให้เน้นที่03กับ83เข้าที่83ตัวกลับ นะครับของพ่อแหล่คนนาเข้าบน เต็มๆครับผม ทีนี้มาดูล่าง ล่างให้วิ่ง9กับ4ก็เข้าที่เลขวิ่งล่างอีกเหมือนกันครับผมพ่อแหล่คนนาวันนี้ แตกเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างจับคู่แตกบนกันนะครับนี่ครับ ใครเอาของพ่อแหล่โคโรนาไปเสี่ยงโชค คงจะยิ้มเปื่อยๆกันนะครับคนจะยิ้มเปื่อยๆกัน
มื้อนี้ข้อยหาบ่พ้อ
นี้พ่อแหล่โคโรนาแตกอีกแล้วครับผม มาดูสำนักต่อไปครับผม สำนักต่อไปคือปู่สมดี ปู่สมดีกันนะครับปู่สมดี ให้วิ่งบนล่างบนล่างกันนะครับบนล่าง เลขติดเลขข้างเคียง FC ก็ค่อยได้ดูไปแล้วนะครับผมจับคู่19เน้นที่89 89ก็เข้าตัวกลับของปู่กันนะครับ ปู่บอกว่ามีเท่าไหร่ทุ่มลงเลยแต่ไปเข้าตัวกลับ ล่างนะครับผม ของปู่สมดีเข้า89แต่มันออก98นะครับผมของปู่สมดีก็แตกตัวกลับ เลขวิ่ง8กับ9มาด้วยกันนะครับผมกอดคอกันมาเฉยนะครับพี่น้อง ปู่สมดีก็บอกว่า จะกอดคอกันมาเด้อ FC ว่างั้นทีนี้กอดคอกันมาจริงแต่เข้ามาตัวกลับ ของปู่สมดีแตกล่าง เลขวิ่งก็เข้าล่าง บนนะครับผม8บน8ล่าง ของปู่สมดีแตกตัวกลับเหมือนกับแอดกันครับผม สองสำนักแตกไปแล้วครับผมมาดูสำนักที่3ครับผม สำนักที่3ปู่07นะครับปู่07ปู่07ให้วิ่งบน วิ่งล่าง9ก็เข้าที่เลขวิ่งกันครับผมของปู่07เข้าที่เลขวิ่งกันนะครับเข้าเลข9แต่จับคู่ไม่เข้านะครับผม เข้าแต่เลขวิ่งล่าง เลขวิ่งบนให้เน้น3ก็เข้าแต่เลขวิ่งอีกปู่เอ้ยปู่ว่างวดนี้เลขชนกันกับ98กับคนนอนนา จะไปคนละที่ละทางทีนี้ชนกันเป็นไงครับปู่9ของปู่เข้าแต่เลขวิ่งนะครับเข้าแต่เลขวิ่งเลขจับคู่ไม่เข้านะครับผม วิ่งล่างเข้า9ตรงๆวิ่งบนเข้า3ตรงๆกันครับผม นี่แหละบอกว่าอย่าให้ชนกันนะ ครับผม มาดูสำนักกันต่อไป ของปู่07แตกแต่เลขวิ่งกันครับผม มาดูสำนักต่อไป หลวงพี่ดาวดวงใหม่นะครับหลวงพี่ดาวดวงใหม่ให้ล่างมานะครับผม บนล่างมา เลขหลักเลข เขาเรียกว่าเลขติดเลขสูตรนะครับผม ให้จับคู่บนล่างกันเลยนะครับผม หลวงพี่ให้วิ่ง7กับ4เลขวิ่งไม่เข้ามาดูเลขจับคู่กันนะครับผม07 03 07 03 01 32 38เข้าที่38บนตรงๆอ้าวหลวงพี่ ดาวดวงใหม่เป็นยังไงครับ หลวงพี่ดาวดวงใหม่ไม่เข้าตัวเน้นเลยเนาะ หลวงพี่ดาวดวงใหม่ครับเข้าที่38บนเข้าตัวรองตัวกันนะครับ เรียกที่ตัวเน้น49เน้นที่หลัก4กับเด็กหลัก7ไม่เข้านะครับหลวงพี่ดาวดวงใหม่ เข้าแต่เลขกันเลขตัวรอง แต่เลขวิ่งจับคู่ไม่เข้านะครับหลวงพี่
ภูเขา
จับคู่เข้าบน38ตรงๆนะครับผมของหลวงพี่ดาวดวงใหม่เข้า แตกบน38ตรงๆเลขวิ่งหลุดนะครับผม มาดูสำนักกันต่อ สำนักที่เท่าไหร่ละ สำนักที่4สำนักที่4ของพ่อแต้มนะครับผมมาดูกันนะครับ พ่อแต้มให้วิ่งรูด4กับ5บนล่าง หลุดนะครับเลขวิ่งหลุดไปนะพ่อแต้มเนาะ จับคู่ให้เน้นที่50 40 41 42จับคู่ก็หลุดพ่อแต้มหลุดทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่ พ่อแต้มเลยหลุดไปแล้วครับผมหลุดไปแล้วพ่อแต้มหลุดไปหนึ่งสำนัก มาดูสำนักที่5ของหลวงพี่แขกเป็นยังไงบ้างครับหลวงพี่แขก ให้วิ่ง6กับ2เลขวิ่งหลุดนะครับไม่เข้า จับคู่6 8กลับหัวหน่อยนะครับหลวงพี่ กลับหัวหน่อยนะครับงวดหน้า งวดหน้ากลับหัวเด้อ กลับหัวน้ำเนี่ยเด้อหลวงพี่เอ้ยให้เป็น98จะดีกว่านะวันนี้68หลวงพี่เลขวิ่งก็หลุด จับคู่ก็หลุดสุย1แต้ม28นะครับผมหลวงพี่ แขกหลุดไปสำนักที่2หลุดแล้วครับผม มาดูสำนักที่6นะครับผมสำนักที่6สำนักที่6ปู่45ปู่45ให้วิ่งบนล่าง เน้นบน1นะครับผม เลขติด7 3 4 7ไม่มีนะครับผมจับคู่1 4 1 3 1 4 1 7 3 4 3 7 3 8ไม่มีครับตัวกันก็ไม่เข้านะครับผม ปู่45หลุดไปอีกแล้วครับผมหลุดคือหลุดเด้อพี่น้อง มาดู ทั้งหมดมี6 7สำนัก6 7สำนักพอดีครับผม สรุปแล้ววันนี้ สรุปแล้ววันนี้ หลุดไป ปู่45หลุดไป1สำนัก หลวงพี่แขกหลุดไป2สำนัก พ่อแต้มหลุดไป3สำนัก3สำนักนี้หลุดไปไม่เข้าทั้งเลขจับคู่ไม่เข้าทั้งเลขวิ่ง ส่วนเลขวิ่งเข้า1สำนักคือปู่07นะครับปู่07เข้า1สำนัก ส่วนแตกทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่3สำนัก หลวงพี่ดาวดวงใหม่จับคู่แต่เลขวิ่งไม่เข้านะครับผม แตกเลขจับคู่38ตรงๆบน ปู่สมดี แตกล่างทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ เข้าตัวโต๊ดคือเข้าตัวกลับพี่น้องผู้ชมเข้าตัวกลับคือ83มัน89ออก98นะครับเลขวิ่งก็เข้าเลขจับคู่เข้าตัวกลับ สำนักที่3พ่อแหล่คนนอนนา อันนี้กอดคอกันมาเลขวิ่งรูดบน3กับ8เข้ามาด้วยกันนะครับผม38จับคู่83ตัวกลับ เข้าบนแตกบนเลขวิ่งรูดก็เข้า9ล่าง นะครับผม นี่ครับของพ่อแหล่คนนอนนาแตกระเบิดเถิดเทิงกัน3สำนัก อันนี้เลขวิ่งก็ยังถือว่าเข้าอยู่นะครับผมถ้าเป็นเลขวิ่งก็ถือว่าเข้านะครับผม ปู่07เข้าเลขวิ่งก็ยังมีพอมองให้เห็นกันอยู่นะครับถึงจับคู่ไม่เข้ากันเอาฉะนั้นแล้วขอให้ FC เอาไว้พิจารณาหรือติดตามกันต่องวด วันนี้วันที่21 22 23วันศุกร์ที่23เด้อพี่น้องตามต่อ7สำนักจะมาตัวไหนกัน7สำนักซึ่งแอดได้สรุปกันให้เมื่อเย็นนี้คนที่จับเอาไปวิ่งก็เข้ากันนะครับผม วิ่ง3กับ วิ่ง4 3 8 9เข้าทั้งเลขวิ่งทั้ง3ตัว จับคู่ก็ให้มา8 3ก็มี แอดที่สรุปให้เมื่อเย็นนี้ประมาณ4 3 โมงกว่าๆนะครับเลขสรุปก็เข้าจับคู่ใครเล่นตามนี้ก็โชคดีเหมือนกันขอให้โชคดีต่อไปเด้อพี่น้อง FC เอาสำหรับวันนี้ ลา FC ไปก่อนสำบายดี